ทุกคนฮะ เด็กๆแอบเล่นต้นไม้ฮะ ดูนี่ การ ฮะ ใคร ตังไม่รู้เลย ตังไม่รู้เลย เดี๋ยวหยุดหยุดหยุด เบิ้ง ออกมาบ่ ดูสภาพทุกคนฮะ ป๊าด ออกมาเดี๋ยวนี้ ออกมาเดี๋ยวนี้ เบิ้ง มานี่ มานี่ ข้าวตัง มานี่เลย มุ่นเบิด ออกมา นั่น นอนลงมาหยัง อ้า บ่เห็นดอก บ่มีใครเห็น ไม่มีใครเห็นเลย ออกมาเลย สามตัวสุดน่ะ เถิก เถิก เวีย ออกไปเดี๋ยวนี้ ใครไม่ไปจะโดนตี หนึ่ง หอมสี เบิ่งกันนะ เปีย ดูสภาพ เละหมดเลย ออกไปเดี๋ยวนี้ เปีย หยุด หยุด โอ้ย ดูสภาพ ข้าวตังออกไปเลย เปีย เปีย เปียเลย พังเบิด มาสายโหดได้มือเนี่ย ดูนี่ อุ้ย กวักด่างนะฮะ มันหมดเลย นี่กวักด่างนะฮะ ดู ใคร เบิ้งตัว หยุด ต้องบอกมาตรวจการเฉยๆว่าใครทำอะไรของป๊าป๊าพังหรือเปล่านะ ออกไปเดี๋ยวนี้ ของมันหยัง ของมันหยัง ฮะ ไปเอานี้ ไปเอานี้ ไปเลย สภาพมึงด้วย ต้องเลย ออกไปเด้อ อาบน้ำเดี๋ยวนี้ อาบน้ำ โอ๊ย เหี้ย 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 ปวดท้องไม่ตัวใจ หยุด หยุด ไม่เล่นด้วย ออกไปข้างนอกเร็ว ข้าวต้มพาลูกออกไปเลย แม่ไปแล้ว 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 มันคือมึนอีกหน่อยนะ ตัง เรียกน้องออกไปเดี๋ยวนี้ หอมเสียงก็สู้กับพวกเดียวชีเดียวทั้งเลยเอ้ย อุ้ย สัว เออ เออ ดูลูก ดู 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 ไม่เอา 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 พอแล้ว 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 รายการเด้อ หยุด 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 เออ ใครไปเล่นแกนนำเล่นต้นไม้ตะกี้นี้ ฮะ น้อง ล่าสุดดีแล้ว ใคร นี่ ดำทุกตัว สิไปไส ฮะ ล้างตัวเองกันนะ นี่แกนน้ำ พุ่นพุ่นพุ่น ไวมาก มันเกิดขึ้นไวมาก ข้าวต้มนี่พอลูกเล่นดู ล้างพื้นเผลอบ่ได้เข้าไปเล่นต้นไม้ ใคร หมา ใคร เล่นแป๊บเดียวเอง เล่นนิดเดียวเข้าบ้านก็ได้ อยากเข้าบ้าน อยากนอน อยากนอน ไปนอนดีกว่า นี่ นี่ นี่ตัวการ การเล็ก ตัวการเล็ก เบิ้ง พุ่น เบิ่งเด้อ นี่ ตีนใคร ใครไปเล่นต้นไม้ บอกมา เปียะ เออ เปียะเลย หอมสี เปียะเลย นี่ สู้นี่ หอมสี อะไรคะ เล่นดิน เล่นน้ำสกปรก เฮ็ดได้เขาสิซักออกบ่ที่นี่ ฮะ โอ้ แต่ละตัวน่ะ รัก อยากเล่นนิดเดียว อยากเล่นนิดเดียวเลย จริงๆ ก็ตายเถอะ ใครจะเชื่อเธอบ้างอะ เอาเบิ่งสภาพลูกสาวเธอดู
ไหน
ดิ มาเบิ่ง เอามันออกมาเลย มันไปเล่นต้นไม้ซะเบิดเลยอยู่ข้างบ้าน
ได้ล่ะ บ่เห็นได้ล่ะ
เห็นจังใด เอ้า เสียไปไสอีก นี่ มันมาแล้ว
ไหน
มันมาแล้ว
ป๊าด โอ้ ป๊าด เอานี่เลยลูก
ดูมันซะต้นไม้พุ้นอะ
ลูกสาวเนี่ย
อ้าย สบายใจจัง
อาบน้ำเลย
นี่ซุ่มตัวการใหญ่มันย่านถืกตีนเขาบ้านไปแล้วนี่ซุ่มนี่
พี่เอาแชมพูให้หน่อย
ใครดื้อดู ฮะ ใครมันไปเล่นน้ำ ใคร ใครเป็นตัวการ
เล็บนี่บ่แม่นผู้สาว
ฮะ
นี่ นี่ตรงไหนบ่แม่นผู้สาวขูดเด้ หมาขูด
เบิ่ง ตัวการใหญ่ จัดการตัวการก่อน นี่พาเข้าไปคนแรกใช่ไหม ใช่ไหม ต้องมาเถียง พาน้องเข้าไปเล่นต้นไม้ เถียง ไม่ต้องมาเถียง พาน้องเข้าไปเล่นต้นไม้ทำไม สกปรก เถียงเหรอ นี่ ตี หยุด เลย ไม่ต้องมาเถียง ทำผิดอะไม่ยอมรับผิด นิสัยไม่ดี นี่ ชั่ว นี่ เปียะก่อน เปียะ ไป นอน รออาบน้ำ เดี๋ยวเถอะ ตายวะ ยามเล่นบ่คิด ยามอาบน้ำร้องขอชีวิต ยามเล่นม่วน
เดี๋ยวว่าลูกสาว
นี่ ตีมันนี่ ดื้อน่ะ ไปจับออกมาก็วิ่งกลับเข้าไป จับออกมาก็วิ่งกลับเข้าไป
พี่
ดูน่ะ แต่ละตัว
คัน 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 จะได้อาบน้ำมาว่าคัน คัน คัน คัน
นมเปรี้ยวไปเลย ใครทำผิด
ลาเล่นหน่อยเดียว ลาเล่นหน่อยเดียว
กำบดตัว กำบดตัว สำนึกผิดไหม นั่งลงดีๆ โอ้ย นั่ง นั่ง โอ้ย โอ้ย บุญ